คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าไฟฟ้าที่เราใช้กันอยู่ในทุกวันนี้เป็นพลังงานที่ไม่สามารถผลิตเพื่อเก็บสะสมไว้ใช้ในเวลาที่เราต้องการได้ และเราจะมีวิธีแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร ไปติดตามในรู้ค่าพลังงานวันนี้ครับ
ก็แม่ เล่นใช้ไฟฟ้ากันเยอะขนาดนี้จะพอเพียงได้ยังไงล่ะครับอาจารย์ เพราะในปัจจุบันจำนวนประชากรที่เพิ่มมากขึ้น รวมไปถึงเศรษฐกิจที่ขยายตัวมากกว่าในอดีตที่ผ่านมาทำให้ความต้องการใช้พลังงานไฟฟ้าของประเทศเราเพิ่มมากขึ้นด้วยใช่ไหมล่ะครับ
การใช้ไฟฟ้าเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นทุกๆปีนะครับตามการขยายตัวของประชากร หรือครัวเรือนที่ขยายขึ้นนะครับแล้วก็ตามการขยายตัวของเศรษฐกิจ นะครับเพราะฉะนั้นทุกๆปีเนี่ยถ้าเศรษฐกิจขยายตัวประชากรขยายตัวมีครัวเรือนใหม่มากขึ้นประชาชนประชาชนมีเงินมากขึ้นนะครับแล้วก็ซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้ามากขึ้นความต้องการไฟฟ้าก็สูงขึ้น นะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ย้อนหลังสักสิบปีเนี่ยความต้องการไฟฟ้าก็สูงขึ้นสอดคล้องกับการขยายตัวของเศรษฐกิจนะครับอดีตสูงขึ้นประมาณสัก หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ย้อนหลัง นะครับซึ่งสูงกว่าการขยายตัวของเศรษฐกิจที่ในอนาคตเนี่ยความต้องการไฟฟ้าก็สูงขึ้นตามการขยายตัวเศรษฐกิจนะครับเราคิดว่าอนาคตเนี่ยเศรษฐกิจขยายตัวประมาณสัก ห้าถึงห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นการความต้องการไฟฟ้าก็คงสูงขึ้นประมาณสัก ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นที่จะต้อง จัดหาไฟฟ้าให้เพียงพอกับความต้องการในอนาคต
เห็นไหมล่ะครับว่าในปัจจุบันความต้องการใช้ไฟฟ้าของเรามีมากขึ้นและมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นไปอีกทั้งนี้ก็เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนทั่วไปได้ใช้เพื่ออำนวยความสะดวกในด้านต่างๆและอย่างที่รู้กันดีว่าไฟฟ้านับเป็นปัจจัยในการผลิตที่สำคัญของทั้งภาคธุรกิจและภาคอุตสาหกรรมต่างๆอีกด้วยครับ
เนื่องจากโรงไฟฟ้าลงเนี่ยกว่าเริ่มเริ่มคิดกว่าจะเริ่มก่อสร้างเนี่ยมันใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก ปีนะครับเราจะวางแผนล่วงหน้าประมาณ สิบถึงสิบห้า ปีล่วงหน้าซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับการขยายตัวเศรษฐกิจขึ้นอยู่การขยายตัวประชากรขึ้นอยู่รายได้ของของประชาชน นะครับในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด เนี่ย นะครับเราก็วางแผนไปอีก สิบห้า ปีนะครับถึงประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับว่าในแต่ละปีจะมีโรงไฟฟ้าอะไรมาเข้าบ้าง นะครับอันนี้ก็เรียกว่าแผนพัฒนาระบบไฟฟ้าของประเทศ
เห็นความสำคัญของไฟฟ้ามากขนาดนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็ไม่รอช้าครับเตรียมวางแผนผลิตไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นซึ่งทุกวันนี้เรามีความสามารถในการผลิตไฟฟ้าอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน เมกะวัตต์และจากแผนพยากรณ์การใช้ไฟฟ้าจะพบว่าความต้องการใช้พลังงานไฟฟ้าจะสูงขึ้น โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปีละ หนึ่งพันสี่ร้อย เมกะวัตต์และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้า ห้าสิบเก้า จะเพิ่มขึ้นอีกปีละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมกะวัตต์ และหากเป็นไปตามแผนพยากรณ์การใช้ไฟฟ้านี้ เราจะต้องมีโรงไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอีกปีละสองโรง เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน และทำให้เรามีไฟฟ้าใช้อย่างพอเพียงด้วยล่ะครับ
การสร้างโรงไฟฟ้าใหม่จึงมีความจำเป็นเพื่อตอบสนองความต้องการขั้นพื้นฐานของประชาชน แต่หากเรายังคงใช้อย่างสิ้นเปลืองเหมือนพลังงานชนิดอื่นๆ ก็จะไม่เหลือพลังงานใดให้เราใช้ได้อีกเลย
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน สำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน กระทรวงพลังงาน